สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเนี่ยจะมาอัปเดตซีรีส์วายประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับทุกคนได้ดูกันนั่นเอง จะบอกว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยว่าเยอะแล้วใช่ปะปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเยอะมาก นี่ขนาดยังไม่รวมกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับที่รอการเปิดตัวเนี่ย ซึ่งแต่ละปีจะมีประมาณ สามถึงห้า เรื่องได้นะครับ รวมๆแล้วว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบ เรื่องด้วยกันแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นเนาะเนี่ยจะพูดถึงซีรีส์วายจากปี สองพันยี่สิบ ก่อนละกันนะครับที่ยัง on air ต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด เรื่องด้วยกันครับเริ่มจากธารไท The Series ซีซั่นสองนะครับหรือ Seven Years of Love ต้นหนชลธี Manner of Death หรือพฤติการที่ตาย Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรัก The Cupid Code คนลับสลับรักพี่ชาย My Bromance สอง และสายฟ้าซนสตอรี่ซึ่งจะบอกว่าแต่ละเรื่องอ่ะจะมีความแตกต่างกันนะครับการเล่าเรื่องรวมทั้งมุมมองความรักต่างๆนะครับถ้าเกิดใครชอบเรื่องไหนเนี่ยตอนนี้ก็สามารถหาดูกันได้แล้วนะ มาต่อที่ซีรีส์วายยอดนิยมนะครับที่มีกระแสต่อเนื่องเนาะจนตอนนี้เนี่ยมีซีซั่นสองแล้วก็ซีซั่นสามออกมาซึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะมีทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะเริ่มจากแปลรักฉันด้วยใจเธอซีซั่นสองเพราะเรายังคู่กันซีซั่นสามกลรักรุ่นพี่ My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะซีซั่นสองและข่อยฮักเจ้าเรารักกันซีซั่นสอง และยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ยังไม่ได้รับการ confirm เนาะซึ่งเล่นอ่ะไม่แน่ใจนะคะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะทำหรือเปล่านั่นก็คือเรื่องเดือนแก้วเดือนซีซั่นสามนั่นเองซึ่งเล่นอ่ะจะมาอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆแล้วกันนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำหรือไม่ทำยังไงบ้างนั่นเองนอกจากนั้นนะครับยังมีซีรีส์วายเกิดใหม่ที่น่าสนใจเยอะมากจะเป็นเรื่องไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเลยนะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังนั่นเอง เริ่มจาก The Miracle Teddy Bear คุณหมีปาฏิหาริย์ Lovely Writer นับสิบจะจูบ A Tale of Thousand Stars หรือนิทานพันดาว นิติแมน The Series หรือนิติแมนแฟนวิศวะ Our Story เรื่องของเขาที่ทำให้เรายิ้มได้ คุณได้ไปต่อ Stalker The Series แอบหลงรัก You Are My Arm หรือปลายฟ้า Secret Admirer The Series แอบมองแอบจองรัก รักนาย My Ride Seven Project ของ Wabi Sabi Studio Top Secret Together The Series ได้ครับพี่ดีครับน้อง Status Short Love Story My Boy The Series วุ่นนักรักซะเลย The Sweet Robot หวานใจนายกระป๋อง You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้า KinnPorsche Story รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก Between Us The Series หรือเชือกป่าน ฟ้าลั่นรัก Love of Time The Series กาลเวลาที่หมุนเวียน Motorcycle The Series วุ่นรักนักบิด ภาพยนตร์ Tell the World I Love You บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง Second Chance The Series จังหวะจะรัก Call it what you want จะรักก็รักเถอะ ภาพยนตร์เล่นให้ได้เลือด องศาศูนย์ และซีรีส์พี่จะตีนะเนย ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับซีรีส์วายประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งคร่าวๆเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบ เรื่องด้วยกันนะครับ เอาจริงๆแล้วว่าอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยยังไม่ประกาศเนาะว่าหยิบเรื่องไหนขึ้นมาทำบ้าง จริงๆแล้วอ่ะแต่ละปีเนี่ยก็จะมีซีรีส์วายเกิดใหม่อยู่แล้วที่แบบเฮ้ยเขารอเซอร์ไพรส์เราว่าหยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาทำบ้าง แต่ถ้าทุกคนอ่ะไม่อยากพลาดซีรีส์ดีๆนะครับ แล้วก็ซีรีส์วายเรื่องใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง RAINAVENE ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะครับ ถ้าเกิดเลยนะอัปเดตคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมว่าทุกคนอ่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย